ปล่อยความคิดทิ้งไว้ให้ใจไม่ต้องคิด ปล่อยชีวิตไปตามแต่โชคชะตา ปล่อยความหลังฝังใจ ให้มันด้านชา ปล่อยน้ำตาให้มันหลั่งริน ปล่อยแม่น้ำให้ไหลร่วงไปจนสุดสาย ปล่อยใบไม้ทิ้งใบร่วงลงบนพื้นดิน ปล่อยให้นกหลงทาง ได้กางปีกบิน ไปตามเสียงที่ได้ยิน ในใจ ปล่อยให้เธอได้เจอทางที่ดี ปล่อยให้เธอได้มี ชีวิตใหม่ ปล่อยให้การเฝ้ารอของเธอ ได้เจอจุดหมาย ปล่อยความรักนำทางให้เธอ ปล่อยความฝันของฉันให้เป็นแค่ความฝัน ปล่อยดวงฉันให้ตามตะวันไม่เจอ ปล่อยความรักให้เป็น แค่คำเพ้อเจ้อ ปล่อยฉันให้ละเมอเดียวดาย
ปล่อยให้เธอได้เจอทางที่ดี ปล่อยให้เธอได้มี ชีวิตใหม่ ปล่อยให้การเฝ้ารอของเธอ ได้เจอจุดหมาย ปล่อยความรักนำทางให้เธอ ปล่อยความฝันของฉันให้เป็นแค่ความฝัน ปล่อยดวงฉันให้ตามตะวันไม่เจอ ปล่อยความรักให้เป็นแค่คำเพ้อเจ้อ ปล่อยฉันให้ละเมอ ลูกหม่อนกำลังสุกนะคะ โอ้ยเก็บสายไปหน่อยแดดร้อนละ เดี๋ยวช่วงรดน้ำเสร็จเก็บอีกสักหน่อยก็จะพอละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คนสวนเข้ามาทำงานนี่ก็ช่วยเก็บ อร่อยดีมีประโยชน์ หายไอแล้วนะ <laughs> เก็บลูกหม่อนกินทุกวัน เป็นหวัดแล้วงดพวกของเย็นๆไม่ได้ก็จะไออยู่นั่นแหละ แล้วได้กินลูกหม่อนนี่ อุดมไปด้วย สารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินมากมายก่ายกอง ก็อันนี้ไม่ไอแล้วนะ เดี๋ยวจะทำสมูทตี้ลูกหม่อนสักที ครั้งที่แล้วยังไม่ได้ทำเลยเพราะว่ายังมีไอยัง ไม่อยากจะหักโหมพวกของเย็นอะไรเท่าไหร่ แล้วก็วันละแก้วสองแก้วนี่ก็ไม่ได้ว่างเว้นนะ <laughs> หน้าร้อน <laughs> ชอบกินอะไรเย็นๆ กาแฟเย็นชาเย็นนมเย็น เดี๋ยวนี้จะทำสมูทตี้ทำ ลูกหม่อน ปั่น มัลเบอรี่สมูทตี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยให้ เดี๋ยวเย็นๆแดดร่มลมตกก่อนแล้วค่อยมาเก็บอีกทีนึงหม่อนส่วนข้างหลังเรานี้เกือบไร่นะที่ก็ มีประมาณ 50 ต้นถึงน่าจะถึง50-60 ต้นนี่แหละ ก่อนนี้มีเยอะกว่านี้ก็ ยังไม่มีคนสวนมาช่วยนะ หลายปีดีดับก่อนหน้านี้ก็เลยแบบ มีล้มหายตายจากไปบ้าง อันนี้เขาก็มาช่วยพรวนดินแล้วเดี๋ยวจะต้องไปซื้อปุ๋ยคอก มาใส่ให้เขา อันนี้คือพันธุ์ เชียงใหม่นะคะ เราจะให้ฉายานามเขาว่าเชียงใหม่ลูกดกนะเขาก็จะดกใช้ได้เลยนะเวลาเขาเนี่ย บำรุงเขาดีๆหน่อย ส่วนครั้งที่แล้วที่ไปเก็บก็เป็นพันธุ์บุรีรัมย์ใบก็จะใหญ่ๆ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะ ตอนที่ยังไม่ติดลูกแต่ถ้าติดลูกแล้วใบก็จะลดลงขนาดเล็กลง เราก็จะเรียกว่า บุรีรัมย์ใบใหญ่นะจริงๆเขาก็เรียกแค่พันธุ์เชียงใหม่พันธุ์บุรีรัมย์ธรรมดานี่แหละ
Okay.
เชียงใหม่นี่จะออกอมเปรี้ยวนิดนึง อร่อยดีนะคะรู้สึกจะอร่อยแต่บุรีรัมย์นี่จะเป็นแบบออกฉ่ำๆหวานฉ่ำๆไม่มีรสเปรี้ยวเลยถ้าเขาสุกดีอันนี้อาจจะมีอมเปรี้ยวนิดนึง ก็เลยจะ อร่อยกลมกล่อมดีอร่อยนัวๆไม่หวาน ไม่หวานอย่างเดียวนะ ทำสมูทตี้ ปลูกไว้ก็ไม่เสียหลายนะลูกหม่อนเนี่ย ประโยชน์ได้เยอะเดี๋ยวว่างก็จะมาเก็บใบตื่นเช้าๆก่อนพระอาทิตย์ขึ้นก็จะมาเก็บใบ เนี่ยหน้าแล้งเนี่ยก็ทำชาใบหม่อนดื่มเพื่อสุขภาพนะ ช่วยให้นอนหลับต้านอนุมูลอิสระมี ไฟเบอร์อะไรก็ว่าไปเอาไปใส่แกงไก่แกง <laughs> นี่แหละใบหม่อนนี่แหละอูมามินะแทนผงชูรสนะ ต้มน้ำปลาร้า ใส่ ต้มยำทำแกง เดี๋ยววันหลังจะลองเด็ดใบอ่อนๆไปผัดน้ำมันหอยดู กินได้นะใบนี่ กินใบกินผลได้ ชาใบหม่อนนี่ก็เป็น เรียกว่าชาคุณภาพลำดับต้นๆเลยนะ ของไทยเรานี่นะ แต่ต้นกำเนิดมัลเบอรี่นี่ไม่ได้อยู่ที่ไทยนะเพียงแต่ว่าเขาปลูกง่ายตายยากนะ ขยายพันธุ์ได้ไม่มีสิ้นสุดเนี่ยถ้าปลูกแล้วก็ทนแล้ง ทรหด ไม่ค่อยตายนะถ้าไม่ขาดน้ำจริงๆก็ไม่ตาย โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไปเก็บได้เยอะๆไปฝากเจ้าจ๋อด้วย
I love you.